บ่อสวกเฮิร์บ ตั้งอยู่ที่บ้านบ่อสวกหมู่ที่1 ตำบลบ่อสวก จังหวัดน่าน เป็นสถานที่ที่มีปราชญ์ชาวบ้าน ผู้มีความรู้ความสามารถในการใช้สมุนไพรท้องถิ่น ในการดูแลสุขภาพ จึงได้เกิดกลุ่มบ่อสวกเฮิร์บ
สวัสดีเจ้า กลุ่มบ่อสวกเฮิบ เกิดจากความมุ่งมั่นในการอนุรักษ์และเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับสมุนไพร เพื่อส่งเสริมสุขภาพและสร้างรายได้ให้กับชุมชนโดยใช้สมุนไพรท้องถิ่นที่มีคุณค่า เราจะมาเติมเต็มความรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยการทำลูกประคบสมุนไพรเจ้า
เรามาดูวิธีทำลูกประคบสมุนไพรกันเลยค่ะ ลูกประคบสมุนไพรประกอบด้วยขมิ้นชัน ไพล ตะไคร้ ใบมะกรูด ใบชะพลู หญ้าเอ็นยืด ใบส้มป่อย ใบมะขาม ลูกประคบสมุนไพรช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ ข้อ และอาการบาดเจ็บจากการเคล็ดขัดยอก ด้วยการใช้ความร้อนจากสมุนไพร ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือด และลดการอักเสบ อีกทั้งยังช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อ และทำให้รู้สึกสดชื่นขึ้น ใครอยากมาสัมผัสประสบการณ์ การทำลูกประคบสมุนไพรด้วยมือของคุณเอง กลุ่มบ่อสวกเฮิร์บ ตำบลบ่อสวก จังหวัดน่าน เรียนรู้การใช้สมุนไพรไทยในการดูแลสุขภาพ พร้อมรับชมวิธีการทำลูกประคบที่ช่วยบำบัดและผ่อนคลาย มาเติมเต็มความรู้และความสนุกในการทำกิจกรรมที่เป็นมิตรต่อสุขภาพ สมุนไพรไทย ของขวัญจากธรรมชาติ สู่การดูแลสุขภาพที่ยั่งยืน